รู้หน้าโย
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่มีผัวสักคน หนุ่มติดแจ
โอ้โห ติด
สาวคนโต
เป็นไงพี่
ไปกู้
อันนี้ลูกสาวคนโต
ว่าแต่แถม
เฮ้ยเดี๋ยวยังลูกสาวยังไม่
เจ๊เก่งเหมือนแม่
เอาเฮ้ย
ลูกว่าดังเก่งเจ๊เก่งลูกมาติดแก อยากให้มันเจ๊เก่งเหมือนแม่ก็เลยแบบหักเจ๊ใครบ้าง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวตัดตัด
ลูกสาวคงเล็ก
เอาลูกสาวคนเล็ก
เจ๊ใครได้เพราะตัวมันยังไม่ใหญ่เพราะพอหนักใจเหมือน
เอาแล้วทำไงอ่ะ
ยังไม่ไหว
อ้าว
ก็เลยไปหักเจ๊ไข่มา
อ้าว
ตัวคอยอีกหน่อยเกิดนั่น
ตัวจะหัก
ก็จะหักใครมาเจ๊เจ๊เจ๊
ตัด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  เฮ้ย โอ้ยเออ ดู อันนี้ไม่สนใจใครเลย
เฮ้ย
โอ้มีท่อนแรป วันยัดมันจะมันหันแหละเออเฮ้ย
ไม่เคยร้องเพลงนี้ได้เลย
เมื่อว่าเอ๊ะท่าแปลกแปลก
เมียไม่มาวันนี้
ยังไง เอ๊ะแหลกเอ๊ะไล่ทางถือ
โอ้สุดยอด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 
เพลงนี้ถือว่าเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับ
นี่เบอร์ยังเป็นทางการเลยว่ะ เฮ้ยซีดีไปไหนวะเพื่อน
อ่ะตัวตัวไอ้
ท่านประธานครับท่านประธานท่านประธาน
สมาทาน
ท่านประธานที่เคารพพบไม่ได้
ตะกล้องตะกล้อง เฮ้
เป็นความดีใจมากที่
ย
แอล จี เอ็ม เราได้ปิดเทอมสามวัน
โอเคครับดีใจครับ
ดีใจเยี่ยๆเลย
สัมภาษณ์หน่อย
ดีดีใจมากกูบอกคำเดียว
มันเรียกว่าหยุดหายใจมากกว่าหยุดหายใจ
เรียกว่าตื้นตันดีกว่า
เดี๋ยวสัมภาษณ์ประธานหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
น้ำตาจะไหลแล้ว
เอออยู่ตั้งสามวัน
อยู่สามวัน ไม่เจอไม่อ้ำเหรอ เปิดเทอมมาสัปดาห์หน้า
ไม่เจอครับ
อันนี้ลูกพี่เมียพี่เขานอน
ซื้อแล้ว มันจะแถมให้นะ
ให้เธอลืมโลกที
คนละมวนใช่ไหม เขาอาจจะแบบ
่กว้างใหญ่
อ๋อโอเค
เอ้า
ยินดี ที่ไม่รู้จักไม่รู้จักและรักก็พอใจแค่คำว่าไม่รู้จักไม่รู้จัก รักเราทำไมไม่น้อยลงจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
เพลงเหี้ยนี่แม่งร้องยากจริง
ยังไม่จบ ไม่รู้จัก โอ้โหเจ้าชอบ
ซื้อมาให้มา
สุดยอด
ไม่เป็นท่านประธานคนนี้
มาเป็นเป๊ะ
ผมแล้วมาท่านประธาน
เดินหามาให้เขาเลยเขาถึงได้เป็นท่านประธานวันนี้แหละ
ตัวอะไร อย่าให้มันหลุดออกมานะ
ต่อต่อ โอเคแล้วสนุกสนาน
เต้นคนเดียวไม่เผื่อคนอื่นเลย
มึงหมดเนี่ย
หันมาวงนี้ก่อน
ไม่ได้กินนานแล้วไงไม่ได้ไม่มีใครขึ้นมาไม่ค่อยได้กิน
อันนี้กลับมายังอ่านไม่จบเอ้ยยังอธิบายไม่จบ
รีบรีบกูรีบ
ไปไหน
รีบไปไหนไปไหนครับ
ไม่
อ๋อ
รีบไปนอน
เมื่อกี้ตอนอยู่รถกูรีบไปแล้ว
ไอ้เน็ตมันจองที่พักไว้ตั้งเจ็ดพัน
หาย
เจ็ดพันเจ็ดพัน
ไกลว่าแบบไอ้นี่ตลอดเลย
อย่างง่อย ฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน
แกยังไม่มีใคร
ไม่ต้องรอกันหน่อย วู้ ใจโจ้เลยครับ ไม่รู้จัก ไม่คนเก่งเลย
ให้พอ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 
เดี๋ยวไม่ได้ไอ้คนโดนโทษ
พี่ออฟยังไม่เต้น
ตัวอย่างเลยตัวอย่าง
ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง
เออ
ตัวอย่างที่มีค่า
กูใส่ไปหลายท่าแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวออฟออฟไม่ได้ออฟไม่มั่นใจบอลโชว์
เกมคือเกม
ไม่เป็นไร
ได้
ต้องลุกแล้วตั้งแต่
คุณอยู่ในเกมคุณต้องเล่น
กูยังไม่ถึง
พี่ตู่ลุกรอแล้วพี่ตู่ลุกรอแล้วพี่ตู่ลุกรอแล้ว นั่งเลย
เอาเร็วลุกเลยลุกพี่ตู่
เอาเจ๊ตบมือให้ออฟเลยครับเอาเจ๊ตบมือให้ออฟเลยครับ
น้องเอาโชว์อัพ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 โชว์
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าอย่าออฟโชว์ ออฟโชว์ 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 ใครเต้นออฟเต้น
ไม่ได้ไม่ได้
เอาที่แล้วยังมาสอนพวกเราเต้นเลย
เออเริ่มพูดงงๆแล้ว
ถ้าออฟ
โอ้ยยังยังแก่ได้แน่เลย
ดูพี่ตู่ได้แล้ว
เอาเพลงนี้เหรอ อาเมนาเกะอาเกะอาเกะจือ ทำได้ดีคือเต้น อาเมนาเดนกาเดนอาเกะจือ
จะจบเพลงอ่ะ
อายแล้วเนี่ยอายแล้วจะร้อง
โจไม่ออกเต็มแล้วเหรอ
ไอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อนมึนละ
ไอ้โจ้
เต้นไปหลายรอบแล้ว
มาเดินจานาเดอาอาอามาเดจา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเต้น บอลไทยลูก
ไอ้ไอ้ไอ้บอลมึงท่านี้
บอลบ้านโป่งทำไมตระกูลไม่ดียังไงบ้านโป่ง
กูกูยังไม่เมายังทำใจไม่ได้
หมดแก้ว
ขอขอขอเมาก่อน
เจสบอกเดี๋ยวแป๊บนึง
อย่านะอย่านะเดี๋ยวองค์ลงนะเว้ย
ก่อนเดี๋ยวเต้นแน่นอน
สองนี้มีอารมณ์ร่วมมาก เฮ้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้วเฮ้ยโดนโดนโดน
เอาไปสิบเอาไปสิบเอาไปสิบ มอถ้วยเดี๋ยวมอถ้วยมอถ้วยเอาไปสิบ
เฮ้ยมองหน้ายังไงเนี่ยสองคนนี้
มึงนอนด้วยกัน
แม่วันนั้นรับน้อง
เออกางเกงมึงมาลงเข่า
เพราะขี้ไม่น่าตื่นเช้าไปขี้ไม่ต้อง
แสบเลยเนี่ย
แม่งไหลออกมา
ได้คือ
มึงอย่าพูดแดกข้าวอยู่
เข้ามาเล่นในเกม
แล้ว
แล้ว
ไส้
แดกก็แดกเถอะ
เห็นแล้วเจ็บ
แล้วมันก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้โอ้โหเจริญ
กาหรือว่า แอล จี เอ็ม วู้ฮู้ ตา ดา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  ดาดา โอ้ของเจดีวู้ฮู้ ไปแล้วมัน
จบเพลงด้วย
โอ้ วู้ฮู้